สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Nicha Sukwattanakorn วันนี้จะมารีวิวการใช้ Stupid Box วันนี้วันที่ 5 กันยายน พ.ศ. 2556 เวลา 20:25 น.ค่ะ ขั้นตอนแรกก็กดเปิดเครื่องค่ะ เสร็จแล้วก็ปลดล็อก แล้วก็อันแรกก็เข้าไปดูที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็ Wi-Fi ดูว่า Wi-Fi เปิดเชื่อมต่อแล้วหรือยัง ก็ดูข้างล่างมันเชื่อมต่อแล้ว ก็เข้า เสร็จแล้วก็ใส่รหัส พอเข้าได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูแอปแรกกัน แอปแรกก็เข้า LINE ค่ะ เข้า LINE เสร็จแล้วก็เข้าไปดูตรงแชท มันก็จะเป็นโปรแกรมแชทคล้ายๆพวก MSN WhatsApp อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะคุยกับคนอื่นได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ดูโปรแกรมต่อไปก็ Facebook Facebook ก็จะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้แชท แชร์รูป เช็คอิน อะไรพวกนี้ค่ะ ก็สามารถเข้ามาดูของคนอื่นได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโปรแกรม YouTube YouTube ก็จะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้อัปโหลดคลิปวิดีโอ หรือเข้ามาดูคลิปวิดีโอค่ะ สามารถดูคลิปอะไรพิมพ์อะไรที่เราอยากดูไปก็ได้ค่ะ นี่เช่นตัวอย่าง แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ Kingsoft Office ก็จะเป็นโปรแกรมคล้ายๆ Microsoft Office นะคะ ก็จะมีพวกโปรแกรมเป็นไฟล์ PDF Document อะไรพวกนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็คลิก New Document แล้วก็ Word มี Word PowerPoint อันนี้เช่น Word เราก็จะพิมพ์อะไรเข้าไปก็ได้ค่ะ เหมือน Microsoft Word เลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ